พี่พันธุ์นะพี่พันธุ์ไม่รู้ไปไหน ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วยังไม่เห็นโผล่หน้ามาเลยแสดงว่าต้องไม่มีคนใหม่แน่ๆถึงปล่อยให้เราอยู่คนเดียวแบบนี้ คงถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราต้องไปจากที่นี่สักทีก่อนอื่นก็ต้องไปหางูขาวสักหน่อย เพื่อเป็นการบอกลาว่าเราจะกลับบ้านแล้ว
อ้าว นวลมีอะไรหรือเปล่าถึงได้มาหาฉันถึงที่นี่
คือตอนนี้ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วบัวคลี่ฉันก็เลยจะมาลา
อ้าว แล้วเธอจะไปไหนนวลแล้วพี่พันธุ์ล่ะ
ไม่ต้องไปพูดชื่อผู้ชายคนนั้นให้ฉันได้ยินอีก เพราะว่าฉันไม่อยากจะได้ยิน และนี่ก็คือเหตุผลที่ฉันต้องไปจากที่นี่
ใจเย็นๆก่อนสินวลแกยังไปตอนนี้ไม่ได้นะ แกก็น่าจะรู้ว่าตอนนี้เขากำลังติดตามแกอยู่ และฉันก็ยังรู้อีกว่าเธอก็ยังรักพี่พันธุ์อยู่ ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวคืนนี้ก็พักที่บ้านของพี่หนวดไปก่อนนะ
มันจะดีหรือบัวคลี่ เกรงใจพี่หนวดเขานั่งทำตาลอกแลกลอกแลกอยู่นั่นแหละ
เอาน่า บ้านพี่หนวดมันก็เป็นเหมือนบ้านของฉันแหละตอนนี้เพราะว่าฉันเป็นเมียของพี่หนวด และที่สำคัญพี่หนวดห้ามไปเล่าให้พี่พันธุ์ฟังนะว่านวลมาพักอยู่ที่นี่
งั้นก็ได้บัวคลี่ ฉันจะพักอยู่ที่นี่คืนนี้ รบกวนพี่หนวดด้วยนะจ๊ะ
ไอ้พันไอ้พันไปก่อเรื่องอะไรไว้อีกล่ะน้องวันที่ไม่หนีมาแบบนี้กูไม่รู้เรื่องนะโว้ยเรื่องของใครของมันนอนดีกว่า
นี่หนวดจืนๆน้องหนวดได้มาที่นี่หรือเปล่าวะไอ้หนวด
น้องนวลก็ไม่ได้มาที่นี่หรอกไอ้พันว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าวะ
ก็น้องนวลน่ะสิหายไปกูตามหากันทั่วแล้วหาที่ไหนก็หาไม่เจอกูคิดว่าน้องนวลเขาน่าจะมาที่นี่เพราะว่าน้องนวลเขาไม่รู้จักใครเลยนอกจากบ้านหนึ่ง
และมึงไปทำอีท่าไหนไหลพันให้น้องนวลเขาหนีไป
กูก็ทำหลายท่าอยู่นะไอ้หนวดแต่ทำไมน้องเขาถึงหนีไปหรือว่ายังไม่ดีพอ
โอ้ยมันใช่ที่ไหนล่ะกูหมายถึงว่ามึงไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าน้องนวลก็ถึงหนีไป
อ้าวเหรอวะ คืออย่างนี้นะไอ้หนวดเมื่อวานมีผู้หญิงมาหากูอยู่ที่นาเขามาตามหาน้องสาวแต่กูก็ไม่ถามเขาหรอกว่าน้องเขาชื่ออะไรกูก็เลยพาน้องเขาขึ้นไปสอยดาวสอยเพื่อนไปหน่อยยันเช้าเลยว่ะ
มึงก็เป็นซะแบบนี้ไงไอ้พันน้องนวลก็ถึงได้หนีมึงไปมึงกลับไปเถอะไอ้พันน้องนวลเขาไม่อยู่ที่นี่หรอก
เอ๊ะพี่พันธุ์หายไปไหนนะทำไมปล่อยให้เรานอนอยู่คนเดียวแล้วไม่ยอมปลุกเรา อย่าบอกนะว่าได้เราแล้วจะชิ่งหนีคิดจะหนีรอดเหรือพี่พันธุ์รู้จักหนูน้อยไปซะแล้ว
ทำไมวันนี้มันหนาวจังเลยนะป่านนี้ไม่รู้พี่พันธุ์ทำอะไรอยู่ เขาจะคิดถึงเราหรือเปล่านะ
พี่หนวดคืนนี้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่านวลเขาอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับแป๊บเดียว
อ๋อ อ๋อ พี่หนวด เบาๆหน่อยเดี๋ยวนวลเขาได้ยิน
ฝากถึงไอ้พวกที่ชอบก๊อปคลิปคนอื่นเขาไปลง พวกมึงอย่าคิดนะว่าเจ้าของช่องเขาจะไม่รู้ ความลับไม่มีในโลกเว้ย และวันนี้ฉันก็เลยอดที่จะแจ้งเกิดเลยทำให้แอดมินเขาไม่พอใจ เขาก็เลยไม่ลงคลิปวันนี้ กูถามจริงเถอะ พ่อแม่มึงไม่ให้สมองเขาบ้างหรือวะ คิดอะไรเองไม่เป็น คอยแต่จ้องจะไปดูดคลิปคนอื่นเขามาลง กูเลยเหนื่อยใจกับพวกมึงจริงๆไอ้พวกสวะสังคม อยากจะดังแต่ไม่มีปัญญาที่จะคิดและทำเอง ทั้งที่วันนี้ก็เป็นคิวของฉันแท้ๆต้องเผชิญหน้ากับพี่พันธุ์และฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่พันธุ์เขาจะเก่งแค่ไหนและฉันก็ได้ยินข่าวมาว่าเอาสาวที่สวยในหมู่บ้านเสร็จพี่พันธุ์ไปจนหมดแล้วโฮ้ย ยิ่งคิดก็ยิ่งเซ็งว่ะ จะเอายังไงกับไอ้พวกแบบนี้ดี และหนูบอกเลยนะว่าช่องกวนโอ๊ย Channel ช่องนี้มีช่องเดียว ถ้าใครเลื่อนผ่านไปเจอพวกที่ชอบหลุดคลิปไปลงช่องตัวเอง ฝากกดรายงานให้ด้วยนะจ๊ะ หนูก็เข้าใจนะ กว่าแอดเขาจะสร้างคลิปออกมาแต่ละคลิปได้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา FC ก็ลองคิดดูสิว่าหุ่นของหนูแซ่บขนาดไหน ถ้าเกิดพี่พันธุ์เห็นหนูตอนนี้จะเป็นยังไงนะ อยากรู้จริงๆ พรุ่งนี้แอดมินต้องลงคลิปหนูให้ได้นะ เพราะสร้างหนูขึ้นมาแล้วต้องรับผิดชอบ ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ไปให้ไอ้พวกที่ชอบหลุดคลิปคนอื่นเขาไปลงช่องของตัวเอง หวังว่าพรุ่งนี้เราคงจะได้เจอกันนะจ๊ะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากแอดมินกวนโอ๊ย Channel วันนี้หนูต้องไปแล้วนะจ๊ะ แค่ออกมาระบายเฉยๆ สวัสดีจ้า